ดีครับ ผมชื่อคีรีครับ จะมาเล่านิทานชื่อ จิ๋วหลิวชมจันทร์ครับ ผมรักหนังสือเล่มนี้ตรงที่จิ๋วหลิวไม่ใช่ครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวเดียวอีกหลายครอบครัวเลยครับ และที่หนูประทับใจก็คือกล่องความสุขครับ ในกล่องความสุขมีทุกๆสิ่งที่คนชอบก็คืออาหารขนมและตุ๊กตาครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ จิ๋วหลิวเป็นครอบครัวที่รักธรรมชาติมากเลยครับ แล้วก็ทำของเป็นธรรมชาติครับ อย่างเช่นแซนด์วิชใบไม้ครับห่อใบไม้สองด้านครับ แล้วก็กินนะครับงับงับงับ จากนั้นวันนี้เขามีนัดหมายรับผมไม่บอกนะครับ เดี๋ยวก็รู้ แล้วเขาก็ออกเดินทางกันครับ ไปถึงสวนสาธารณะ จากนั้นก็สร้างกล่องความสุขครับ ในกล่องความสุขมีของเล่น อาหารและขนมครับ ถ้าเป็นผมเองผมจะเอาใส่เรือใบไม้ครับ แล้วก็อันนี้ก็หนูผมก็จะทำเป็น ถ้วยรองน้ำสวยๆเลยครับอันนี้ก็เอาไปเป็นเครื่องประดับครับ แล้วเขาก็รอจนกว่าแมลงจะร้องครับ ทันใดนั้นพ่อจิ๋วหลิวก็ได้ยินเสียงแมลงร้อง จากนั้นเขาก็แบกกล่องความสุขไปครับ จากนั้นเขาก็เจอ หลายๆครอบครัวครับ มีทั้งครอบครัวสี่ตัวครับ คือจิ๋วจิ๊ดจิ๊ดจิ๋วกระติด กระปิดลิดครับ แล้วเขาก็เต้นรำด้วยกันครับ จากนั้นจิ๋วหลิวก็ได้ กล่องความสุขไม่เหมือนใคร สวยมาก จากนั้นเขาก็เปิดกล่องความสุขออกมา แล้วเขาก็มีความสุข จากนั้นเด็กๆก็เล่นของเล่นที่อยู่ในกล่องความสุขด้วยกัน พ่อแม่ก็ เอาอาหารขนมมา บูชาดวงจันทร์ จากนั้นก็นอนด้วยกันในลานชมจันทร์ เสียงดัง จบครับ แล้วผมก็อยากมีครอบครัวเล็กๆด้วยครับ ผมเลยวาดครอบครัวจิ๋วจิ๋วครับ เป็นครอบครัวที่รักธรรมชาติเหมือนกัน มีทั้งพี่ชายน้องชาย พ่อแม่ครับ เขาได้ทำกล่อง ความสุขด้วยนะครับ แล้วเขาก็อยู่บ้านที่ทำจากใบไม้และฟางครับ เขามีสิ่งประดิษฐ์ของเขาก็คือที่รองน้ำครับ ไว้ทำน้ำเป็นประโยชน์ครับ จากนั้นก็ทำกล่องความสุข แล้วก็เอาของเล่นรถถังของเล่นเฮลิคอปเตอร์แล้ว ก็ของเล่น robot ใส่เข้าไปนะครับ จิ๋วหลิวก็มีอีกครอบครัวหนึ่งก็คือ มีอีกข้อบ้านหนึ่งก็คือบ้านจุดน้ำครับ ครับ แล้วก็อันนี้ก็คือที่หนูเล่านะครับ บาย จบครับ สวัสดีครับ See you later.